Interesante. ¡El golpeo! ¡Villa! ¡Intenta desde ahí!
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวผู้รักษาประตู epic ตัวใหม่นะครับนั่นก็คือทางด้านโยริสนะครับยอริสหรือโยริสไม่รู้ออกเสียงไม่ถูกนะเฮโกโยริสนะครับผู้รักษาประตูของทีมชาติฝรั่งเศสนะที่สโมสรสเปอร์นะครับสำหรับโยริสร่างนี้เนาะร่างนี้นะ boost ที่ผมแนะนำก็จะเป็น boost ทางด้าน saving นะครับก็จะเป็น boost นี้ เหมือนแนะนำเป็น boost นี้นะจะทำให้โยริสแบบมีการเพิ่มค่าพลังการยืนตำแหน่งนะเพราะว่าแกเป็นตัวโกที่ค่าพลังการยืนตำแหน่งน้อยนะผมต้องไป boost ให้ค่าพลังตัวนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับนะพออัพมาบอกเลยว่าแจ่มแมวนะโดยแนวทางการอัพผมจะอัพประมาณนี้นะครับ 4 0 11 98 นะใครที่แบบว่าไม่มีโกอย่างปีเตอร์เช็คปีเตอร์ชไมเคิลบุฟฟอนทีโบโกตัวหรือว่าโกอย่างแบบ epic เลยอ่ะสามารถเปิดตามล่ามาใช้งานได้นะเพราะพี่แกก็ผมพูดตรงๆว่าเอาเรื่องจัดๆนะครับ โดยโยริสนะครับจะมีส่วนสูงที่ 188 นะครับอายุ 32 ร่างนี้ถนัดเท้าซ้ายนะครับสโมสรที่ผมบอกไปก็เป็นสเปอร์นะทีมชาติฝรั่งเศสเนาะนะครับมาในสไตล์ attacking goalkeeper ก็คือโกที่ออกมาตัดบอลตัดเกมแบบจังหวะหลุดเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะมีจังหวะที่วิ่งแบบ ออกมาตัดเกมหรือว่าออกมาตัดบอลให้เราได้เป็นบางจังหวะนะก็มีโอกาสที่จะพลาดด้วยเป็นบางจังหวะเหมือนกันนะครับ overall ก่อน boost 98 ครับ boost แล้ว 103 นะมีค่าพลังบอลสั้นอยู่ที่ 70 บอลยาว 69 นะครับผมแล้วก็ มีค่าพลัง goalkeeper ประมาณนี้ครับผมอัพประมาณนี้นะอันนี้ยังไม่ได้ใส่ boost นะถ้าใส่ boost ค่าพลังมันจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับก็จะเป็นประมาณ 98 นะครับ 96 95 แล้วก็ 94 นะครับก็จะประมาณ9ค่าพลัง รับบอลปัดบอลเนี่ยมันจะประมาณอันแรกอ่ะที่ตรงเนี้ยก็จะประมาณ 98 อันนี้ 92 ธรรมดา อันนี้ก็จะเป็น 96 นะบวกอย่างละ 1 ก็จะเป็นอันนี้เป็น 95 อันนี้ก็เป็น 94 ก็จะสวยขึ้นมากกว่าเดิมนะจัมก็อยู่ที่ประมาณ 82 เนาะสำหรับตัวนี้ Kicking Power 75 นะ การ reflex ประมาณ 94 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ถ้าบวกเป็น 95 ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับแล้วก็การยิงตำแหน่ง 94 ผมว่าก็ถือว่าน้อยอยู่แต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคไม่ได้แย่มากนะครับ boost ที่แนะนำก็บอกไปแล้วนะ skill ถือว่าได้มาครบอยู่นะถ้าให้ดีก็ใส่ Fighting Spirit ให้ได้จะสวยมากครับ skill ถือว่าครบเครื่องเอาเรื่องจัดๆอยู่นะสำหรับโยริสล่างนี้นะครับตำแหน่งที่เอาไปเล่นก็จะเป็นตำแหน่ง goalkeeper นะเดี๋ยวเราไปดูในไฮไลท์ดีกว่าว่าทางด้านโยริสเนี่ยจะมาโชว์ฟอร์มให้เราได้ดีขนาดไหนเหนียวขนาดไหนหรือว่าสามารถที่จะทำให้เราติดใจหรือว่าใช้งานได้ยาวๆขนาดไหนไปชมกันเลยครับผ มมาเริ่มการรีวิวโยริสครับช็อตแรกแซดกานาบี้ซัดตึมโยริสโดดเซฟแบบบอกตรงๆนะว่าหลังจากที่เล่นรอบแรกนะครับประมาณ2เกมแรกนี่คือตรงเป็นตุงแต่พอโมเครื่องมาใหม่นี่คือทำให้โยริสล่างเนี้ยเล่นได้ดีมากขึ้นมากๆนะทำให้รู้สึกว่าเขาเล่นได้ดีมากๆนะในการปัดลูกเซฟลูกยิงกงยิงไกลนะใครที่ลองเปิดได้ใช้งานลองคอมเมนต์มาดูนะว่าดีจริงๆหรือเปล่าผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ออกเป็นแนวบักนะก็ถือว่าเซฟได้นะครับสำหรับผมนะผมตามจริงคือไม่คาดหวังว่ามันจะเหนียวขนาดแบบว่า ขนาดนี้อ่ะแต่พอเล่นจริงๆก็ถือว่าเหนียวใช้ได้ครับแต่ถ้าใครมีแบบพวกปีเตอร์เช็คปีเตอร์ชไมเคิลบุฟฟอนอยู่แล้วหรือว่าทีบูโกตัวอยู่แล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องตามล่าขนาดนั้นครับแต่ถ้าใครแบบว่าไม่มีผู้รักษาประตู epic หรือ Showtime ดีๆที่ไว้ใจได้เลยก็สามารถเปิดตามล่ามาไว้ใจในการเฝ้าเสาให้เราได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าช็อตแต่ละช็อตที่เขาเซฟนี่ก็ไม่ใช่ขี้ๆหรือว่าเล่นๆทั้งนั้นนะครับดูแต่ละช็อตที่โดนซัดสกอร์ดีครับก็ถือว่าแสดงอภินิหารตำนานการเซฟให้ได้อยู่ได้เห็นได้แบบสวยๆงามๆอยู่นะครับก็มีจังหวะที่เซฟใครได้หลายๆจังหวะนะถามว่ามันมีจังหวะเข้าไหมมันก็ต้องมีจังหวะที่โดนยิงเข้าเป็นธรรมดานะครับจะให้มันเซฟได้ 100% มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะ แต่ผมว่าเขาเป็นคนหนึ่งนะที่จังหวะเซฟเนี่ยเซฟแบบหนีแบบเขาเรียกว่าอะไรวะหนีแบบลูกซ้ำได้ดีอ่ะคือมันปัดออกไปจากพื้นที่แบบอันตรายได้ดีเป็นตัวหนึ่งเลยนะสำหรับผู้รักษาประตูตัวนี้เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับโยริสผมบอกเลยนะครับว่าแรกๆที่รีวิวในไลฟ์นี่คือตรงเป็นตุงนะแต่พอเริ่มปรับฟอร์มได้นะประมาณแมตช์3แมตช์4นี่เริ่มเซฟเอาเรื่องอุตรุดเหมือนกันนะครับตัวนี้แต่พูดตามตรงก็ยังเป็นรองพวกปีเตอร์ชไมเคิลปีเตอร์เช็คบูฟฟอนชิโบกัวตัวโอลิเวอร์คานอยู่นะสำหรับผมนะอันนี้เป็นความรู้สึกลึกคิดสำหรับผมนะแต่ถ้าใครไม่มีโกพวก epic จริงๆก็สามารถเปิดตามล่ามาใช้ได้ครับเป็นโกตัวหนึ่งที่ยืนตำแหน่งอาจจะมีบางจังหวะที่ยืนได้ไม่ดีนะครับแต่ว่าพอผมโมเครื่องหรือว่าปรับการอัพมาแล้วถือว่าทำได้ดีมากขึ้นครับลูกยิงไกลนี่กินพี่แก ยากมากในระดับหนึ่งเลยนะพูดตรงนะถ้าเห็นในไฮไลท์เนี่ย จะเห็นจังหวะยิงไกลเนี่ยยิงพี่แกยากง่ายไอ้ยากมากนะแต่พอถ้าเป็นจังหวะจ่อๆมันก็โดนกันได้เนาะอาจจะไม่ได้เซฟได้ 100% นะแต่ก็สามารถที่จะไว้วางใจให้คุณสามารถใช้งานได้นะครับสำหรับเฮโกโยริสเป็นหนึ่งตัวที่ผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่มีโก epic นะครับเปิดตามล่าปีเตอร์เช็คไม่ทันนะครับหรือใครที่รอได้ก็อาจจะรอเป็นทางด้านปีเตอร์ชไมเคิลร่างใหม่ก็ได้นะร่างที่เพิ่งเข้ามาในการอัปเดตเวอร์ชัน 4.4.0 นะถ้าตัดเกรดส่วนตัวผมให้อยู่ที่ประมาณ8เต็ม10นะครับอาจจะมีจังหวะที่ผิดพลาดบ้างนะครับแต่ถ้าจริงตามจริงก็ควรเล่นละสัก100แมตช์ก่อนค่อยมาตัดเกรดกันอีกทีก็ได้ครับว่าจะเหนียวขนาดไหนก็ขอให้น้องเขาไปเล่นแบบแล้วก็มารีวิวแล้วกันส่วนตัวอาจจะไม่ได้เปิดตามล่านะผมมีทางด้านคือ ID ตัวเองผมเนี่ย ID ผมเนี่ยมีกัวตัวมีบุฟฟอน มีปีเตอร์เช็คมีโอลิเวอร์คานคือยอดโกอยู่แล้วนะก็เลยอาจจะไม่ได้ตามล่ามาไว้ใน ID ตัวเองนะก็ขอบคุณน้องเขามากนะน้องโอมคือน้องเขาเป็นเด็กสเปอร์แล้วมีโกสเปอร์แบบนี้ epic ใหม่แบบนี้มาก็ตามล่าเก็บไว้ถือว่าสุดจัดเลยครับน้องชายนะครับก็ประมาณนี้ขอบคุณเจ้าของ ID อย่างน้องโอมนะครับที่ส่ง ID มาให้รีวิวนะใครที่อยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็คอมเมนต์มาสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวเฮโกโยริสนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์นะพุ่งทะยานสู่ 30,000 sub ใน YT หรือ YouTube ของเรานะครับก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะ